เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand <laughs> ไปอัปเดตคดีแขกขาวเจาะ ATM แบงก์ออมสินกันดีกว่าไปถึงไหนอย่างไร
ดูดเงินไป ใช่ค่ะดูดเงินไป12ล้านนะคะตอนนี้มีเบาะแสใครที่เกี่ยวข้องไหมโดยเฉพาะหลายคนสงสัยคนไทยอยู่ในกระบวนการนี้หรือไม่
ต้องมีแน่ๆ
ค่ะ
ไอ้แขกขาวเนี่ยมันต้องมีคนไทยร่วมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราจะต่อสายไปที่พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสบ10 เรียนกันนิดนึงกันนะครับว่าที่ปรึกษาสบ10เทียบเท่ารองผบตร
ค่ะเกาะติดคดีนี้ รองผบตร
เทียบเท่ารองผบตรนะครับ
ใช่ค่ะก็เกาะติดคดีนี้นะคะวันนี้ก็จะได้ไปอัปเดตกันนะคะว่ามีความคืบหน้าถึงไหนนะคะไปกันที่พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับท่านรองปัญญาครับชัดเจนเนี่ยนะครับพิกัดมันชัดละแขกขาว5คนเข้ามาปฏิบัติการถูกต้องนะฮะ
แขกขาว5คนเข้ามา ในเมืองไทยครับเป็นชุดที่ทำที่ของไต้หวันครับ
ค่ะ
แล้วก็แบ่งกำลังบางส่วนมาทำที่ประเทศไทยด้วย
อาจจะเกี่ยวพันกันครับ
โอเคแขกขาว5คนนี้ประกอบด้วยยูเครนกับรัสเซีย
ครับผมในส่วนของ5คนแล้วก็5คนเนี่ยได้ออกไปแล้วนะครับ
ออกจากประเทศไทยไปแล้วนะครับ
ออกจากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เรารู้ชื่อทั้ง5คนแล้วใช่ไหมครับ
เรารู้ชื่อครับ5คนนั้น
กำลังประสานกับตำรวจสากลอยู่นะฮะ
ในส่วนนั้นดำเนินการอยู่ครับ
โอเคแต่ว่าแขกขาวทำโดยลำพังไม่ได้ต้องมีคนไทยสมรู้ร่วมคิดหรืออำนวยความสะดวกแกะรอยออกไหมครับว่าคนไทยกลุ่มไหนกี่คนอย่างไรที่ไหน
ในส่วนนี้ดำเนินการอยู่ครับแล้วก็ อย่างนี้ฮะ นอกจากไอ้5คนนั้นนะครับเรายังพบ อีกหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกลุ่มแขกขาวเนี่ยกลุ่มยุโรปตะวันออกเนี่ย นะครับ
ค่ะ ไม้
ก็ ครับขณะนี้กำลังไล่
ค่ะ
ติดตามกันอยู่นะครับแล้วก็ ที่เรากำลังติดตามกันขณะนี้ก็คือ จากยานพาหนะที่เราพบ3คัน แน่ๆเนี่ย มีทั้งรถซีวิกรถ
Vios
วีออสฟอร์จูเนอร์
วีออสแล้วก็ฟอร์จูเนอร์เรา
แล้วก็ Fortuner
ค่ะ
กำลังหาแหล่งในการที่เขาไปเช่าอยู่ครับ
ไอ้ได้ถามนิดนึงนะครับ
ค่ะ
รถ3คันนี้นั้นนะครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เป็นกล้องวงจรปิดที่ตู้ ATM ของแบงก์หรืออย่างไรครับ
ส่วนใหญ่เรา เชื่อมโยงไปครับเพราะว่าของแบงค์นั้น ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
CCTV ของแบงก์นั้นบางจุดมันก็ใช้ไม่ได้
ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ใช่ว่าหมายความอย่างนั้นนะครับหมายความว่า มันไม่เห็นนะครับมัน
อ๋อไม่เห็น
มันไม่ชัด
ก็ มันไม่ชัด
มันไม่ชัดใช่ไหมคะ
ครับ
นิดนึงนะฮะมันเป็นภาพของรถ ที่คนร้าย ใช้ขณะไปรับเงินจากตู้หรือไปกระทำอะไรครับ
ส่วนใหญ่ไอ้ทั้ง3คันนี่ก็คือเป็นสิ่งที่คนร้ายไปดำเนินการที่ตู้ครับ
อ๋อไปดำเนินการที่ตู้
เหมือนไปปล่อยมัลแวร์ที่ตู้ใช่ไหมคะ
ก็แสดงว่าเราได้ภาพจากกล้องที่ตู้ด้วยและภาพจากบริเวณใกล้ๆตู้รอบๆตู้ด้วย
ครับ
จับภาพได้รถ3คันนี้
ครับก็ ถูกต้องครับ
อ้าว แล้วรถ3คันนี้นี่เรารู้ได้อย่างไรว่าเป็นรถที่คนร้ายเข้าใช้ปฏิบัติการแล้วฮะเป็นเพราะว่าเห็นแขกขาวลงจากรถหรืออย่างไรครับ
มีหลายประเด็นในการที่เราเชื่อมโยงนะครับ
ครับ
อืม
ครับครับ
ค่ะ โอเคงั้นเรียนถามนิดนึงนะคะแขกขาวที่บอกว่าปฏิบัติการในเมืองไทยตอนนี้เราพอรู้ไหมคะว่ามีประมาณกี่คนหลักๆในเครือข่ายนี้แล้วก็ยังอยู่เมืองไทยไหมคะ
ยังมั่นใจว่าน่าจะยังอยู่ครับแล้วก็ เชื่อว่า เราน่าจะมีโอกาสจับตัวได้นะครับ
อืม
ทวนอีกครั้งนะครับแขกขาว5คนเข้ามาแล้วก็ออกไป
อืมนั่น
ครับ
แต่เราก็เชื่อว่ามีแขกขาวอีกจำนวนหนึ่งที่ยังอยู่ในประเทศไทยที่เชื่อมโยงกับ5คนนี้
ครับ
เป็นแขกขาวที่ยังอยู่ในประเทศไทยนั้น มันอยู่ในแฟ้มประวัติโจรไซเบอร์หรือเปล่าหรือว่าอย่างไรครับ
ที่ ในที่เราประสานกับทางไต้หวันและก็ประสานกับส่วนอื่นเนี่ยนะครับ ในคนที่ เรากำลังติดตามอยู่เนี่ยนะครับตามภาพต่างๆเนี่ย
ค่ะ
น่าเชื่อว่า จะไม่อยู่ในแฟ้มตรงนั้นนะครับ
อ๋อฮะ
ค่ะแล้วเป็นกลุ่มที่เคยปฏิบัติการที่ไต้หวันมาก่อนและย้ายมาที่เมืองไทยไหมคะแล้วก็เล็ดลอดออกมาได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ใช่ครับเพราะว่าถ้า เซตนั้นเนี่ยเรามีชื่อมีพาสปอร์ตหมดครับครับ
ชื่อหมดแล้วโอเค เป็นเครือข่าย
โอเคโอเคทีนี้คนไทยแล้วครับเราพอจะแกะออกไหมครับว่าคนไทยที่อำนวยความสะดวกหรือร่วมด้วยเนี่ย
ครับ
แบบมีใครอยู่ที่ไหน
ก็พยายามแกะอยู่ครับแล้วก็วันนี้ผมได้ เรียก ชุดปฏิบัติที่ดำเนินการกันมาเนี่ยประมาณที่หนึ่งเนี่ยนะครับจากภาค 8แล้วก็จากภาค 7นะครับแล้วก็ในส่วนของ นครบาลแล้วก็ในส่วนของ ตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ของตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็ ชุดของพิสูจน์หลักฐานเข้ามา ประชุมร่วมกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอน 14 นาฬิกาก็น่าจะ
ครับ
แชร์ข้อมูลกันแล้วก็ผมเชื่อว่า น่าจะได้ตัวในไม่นานเนี้ยนะครับ
ครับครับที่ได้ตัวหมายถึงได้ตัวแขกขาวส่วนที่ยังอยู่ในประเทศไทยหรือได้ตัวคนไทยฮะ
ก็ถ้า มีคนไทยร่วมก็น่าจะได้นะครับ
ทีนี้รถทั้ง3คันเนี่ยนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นทะเบียนไม่ชัดหรืออย่างไรฮะ
ไม่ชัดครับเพราะว่า
ไม่ชัด
สีก็ไม่ชัดเหรอคะทั้งสีทั้งทะเบียนเลยเหรอคะที่เห็นไม่ชัด
ครับ ขอเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่
โอเคอ่ะ
ไม่เกินความสามารถนะครับ
โอเคอ่ะ
โอเคโอเค เป็นภาพจากกล้องจังหวัดไหนครับเนี่ยภูเก็ตหรือว่า สุราษฎร์เนี่ย
ก็มีอยู่หลายจุดครับแล้วก็
อืม
จริงๆก็คือ บางจุดเนี่ยเรากำลัง ไล่ตามอยู่บางส่วนนะครับเช่นในวันที่2 สิงหา
ครับ
ค่ะ
เราเชื่อว่าคนร้าย ไม่พักอยู่ที่ เพชรบุรีก็หัวหินนะครับก็ตอนนี้
อืม
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ชุดปฏิบัติกำลังไล่กันอยู่ครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเราพอเรารู้เนี่ยมันเป็นการแกะรอยมากกว่านะครับเพราะเราไม่ได้รู้สดๆนะครับ
ค่ะ
อืม
กลุ่มและเครือข่ายตรงนี้ที่เราเชื่อมั่นว่าอยู่ในขบวนการนี้ตอนปฏิบัติการหลายๆจุดเนี่ยนะคะน่าจะมีจำนวนสักกี่คนคะ
ครับผม เอาจำนวนเนี่ยเดี๋ยวขอให้เราชัดเจนกว่านี้ก่อนดีกว่าครับ
ให้แน่นอนอีกทีหนึ่งก่อนโอเคค่ะ
ครับครับแต่อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนคุณนายไปแล้วนะครับว่าตำรวจไทยกับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าตำรวจไทยกับประชาชนไทยเนี่ยจะจับไปพวกนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ครับครับ keyword ของคดีนี้นั้นจะอยู่ที่การแกะรอยจากรถเช่าทั้ง3คันใช่ไหมครับที่เป็น keyword สำคัญ
ถูกต้องครับ
อืม
ถ้าสามารถย้อนค้นกลับไปได้ว่าเช่าจากบริษัทไหนมันก็ง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าในการเช่ารถต้องมีบัตรประชาชนหรือไม่ก็ต้องมีพาสปอร์ต
พาสปอร์ตยื่น
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อยู่กับบริษัทให้เช่ารถนะฮะมันจะทำให้เราได้พบอะไรอีกเยอะแยะเลย
ครับ ถูกต้องครับเราก็จะ
อืม
เป็น
รู้จุดว่ามันไปจอดที่ไหนบ้างนะครับ
ตกลงเป็นร่องรอยเดียวหรือเปล่าเนี่ยไอ้รถ3คันนั้นเนี่ย
ร่องรอยที่สำคัญที่สุด
เป็นร่องรอยเดียวหรือเปล่าเนี่ยไอ้3 คันนั้น
เรามี ร่องรอยอื่นอยู่ครับแต่นี่ร่องรอยอื่นเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการรอครับนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะอืม
บ่ายวันนี้นั้นจะประชุมกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะมีตำรวจ เทคโนโลยีเข้ามาร่วมส่วนที่กำลังด้วยนะฮะ
ครับครับเพราะว่า คือก็มือหนึ่งด้านนี้หลายคนก็มาอยู่กับเราอยู่นะครับในทีมนี้ก็คิดว่า ในส่วน ในการติดตามทางคือเรื่องนี้เราติดตามทั้งทางเทคโนโลยี ติดตามทั้งทางเดินดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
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 อืม
สุดท้ายครับ ก็หลายหน่วยมาสนธิกำลังกันแต่มันต้องมีแม่งานต้องมีเจ้าภาพต้องมีผบ.สถานการณ์หรือต้องมีอะไรสักหน่วยหนึ่งนะ
อืมเจ้าภาพหลัก
ใครเป็นเจ้าภาพหลักในการประสานทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย
ตอนนี้ที่เราใช้ในการประสานก็คือมัน อยู่ที่แต่ผมให้ทั้งภาค 8เป็นตัวประสานในส่วนของภาค 8ส่วนหนึ่งภาค 7 ส่วนหนึ่งนะครับแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ก็ในส่วนของกรุงเทพเนี่ยจะให้สอบสวนกลางก็เป็นตัวประสานสำคัญ
ครับ
อืม
นะครับ
สอบสวนกลางก็คือกองปราบหรืออย่างไรครับ
กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
อ๋อปอท
ครับ
อืม
ของสอบสวนกลางให้เป็นแกนในส่วนของนครหลวงนะฮะ
เป็นรวบรวม
ครับ
อืม
แล้วก็จะมีตม.มาเสริมมีพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเสริมนะฮะ
ครับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยก็ มาประกอบข้อมูลประกอบกำลังกันที่ ท่านรองปัญญานะฮะ
ครับแต่อย่างนี้ฮะคุณดนัยครับ
ศูนย์รวม
ครับ
ส่วนใหญ่ คดีที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติไอ้แก๊งบัตรเครดิตแก๊งพวกเนี้ยนะครับ
อือหือ ครับ
ไอ้ที่จับมัดมาได้เนี่ย ส่วนใหญ่ประชาชนอะไรครับมัดมาให้เรา
อ๋อเหรอฮะ
นะครับครับที่เราทำกันมา
ประชาชนมัดมาให้
ประชาชนเนี่ยชี้แล้วก็ตามไปจนถึงบ้านถึงช่องถึงที่พัก
อ๋อให้ข้อมูลเบาะแส
อ๋อเหรอ
ครับครับ
ดีกรณีแขกขาวเจาะ
นี้
ATM ออมสินก็เริ่มมีเบาะแสจากประชาชนเลยฮะ
มีมามากแล้วครับ
เข้ามาเยอะเลย
มีมามากครับผม
แสดงว่าตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงและน่าจะต่อจิ๊กซอว์ได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นในเร็วๆนี้หรือเปล่า
ประชาชน เราเนี่ยมีความ เอางี้ว่าคนไทยรุ่นใหม่เนี่ยนะครับมีความคุ้นเคยกับพวกการติดตามเรื่องนี้ได้ดีพอสมควรครับ
ครับ
อ๋อ
โอ้สุดยอดเลย
ครับ
ไอ้เรื่องรถ3คันนี้เรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดก็ได้ร่องรอยจากบรรดาสายตรวจประชาชนนี่แหละฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวเขาช่วยต่อจิ๊กซอว์ให้
รวมถึงแขกขาวนอกเหนือจาก5คนที่ออกไปแล้วเนี่ยยังมีแขกขาวอีกจำนวนหนึ่งก็มีคนส่งซิกให้เหมือนกัน
ถูกต้องครับก็จริงๆเมื่อก่อนแก๊งคนร้ายชาวต่างชาติเนี่ยก็มาทำกับบ้านเราเนี่ยเรื่องแก๊งบัตร
โอ้
ATM แก๊ง skimmer แก๊งบัตรวีซ่าอะไรต่างๆเนี่ยและสุดท้ายก็ทำน้อยลงเพราะว่าที่เขากริ่งเกรงมากที่สุดคือกริ่งเกรงคนไทยเนี่ยนะครับ
โอ้โห
อืม
ครับ
เพราะเก็บข้อมูลไงมีข้อมูลไง
ครับ
ก็คือสายตรวจประชาชนหมายถึงคนไทยรุ่นใหม่เนี่ยเอาถึงตายเลยใช่ไหมตามถึงบ้านเลยเลยฮะ
ถูก ตามถึงบ้านครับเจาะถึงจุดที่พัก
ส่งข้อมูลตำรวจเลยนะฮะ
อืม
ครับเจาะถึงจุดที่พัก
ครั้งนี้คลี่คลายได้ก็เพราะว่าได้เบาะแสได้ร่องรอยจากประชาชนเยอะเลย
สายสืบประชาชน
ครับก็ผม
โดยเฉพาะที่ภูเก็ตโดยเฉพาะที่ภูเก็ต
ครับในนักเที่ยวก็มีเมื่อวานก็มีอยู่รายหนึ่งเขาสงสัยอยู่แล้วก็ เพราะว่ารูปพรรณมันคล้ายกับภาพที่เราส่งให้ทาง วงจรปิดนะครับ เป็น ชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับเขาเจาะมาจนกำลัง เช็คอินที่ เข้าโรงแรมย่านถนนข้าวสารเนี่ยนะครับ
โอ้
โอ้โห
เขาเจาะไปจนถึงนั่นแหละครับก็แต่ปรากฏว่าพอดีเราเช็ควันเข้าออกตอนก่อเหตุมันไม่ตรงกันพอดีนะครับ
อ๋อไม่ตรงกันก็ไม่ใช่
อ๋อ
ครับผม
ทีนี้แสดงว่า ท่านรองผบ.ปัญญาก็เอาภาพรูปพรรณสันฐานของไอ้แขกขาวเนี่ย ส่งไป ในโลกไซเบอร์ให้ช่วยกันเช็คด้วยเหรอฮะ
ถูกต้องครับ
กี่คนฮะทั้งหมด5คนหรือกี่คนฮะ
อืม
เอาในตู้ไอ้5 คนเราไม่เช็คแล้วนะครับเรากำลังเช็คคนที่ปรากฏหน้าตู้
อยู่ในเมืองไทยอยู่ใช่ไหมที่ปฏิบัติการ
คนที่ปรากฏหน้าตู้เอาภาพขึ้นโลกไซเบอร์นั่นแหละ
อืม
ถูกต้องครับ
ในบัตรดลนักรบไซเบอร์ก็ทำงานกันอย่างขมีขมันเลยนะ
ช่วยกันส่งข้อมูลต่อกันเข้ามาให้นะคะ
เข้าท่าดีเหมือนกัน
อันนี้ผมว่าจะเป็นคือ สิ่งที่ พวกทางโลกไซเบอร์กลัวที่สุดคือกลัวการติดตามจาก
ตามล่า
คนที่มันไม่รู้จักครับเพราะว่าไม่งั้นในอนาคตคนกลุ่มนี้จะกลับมาทำบ้านเราอีกเยอะนะครับ
ประเทศอื่นคนของประเทศอื่นเขามีแบบคนไทยแบบนี้ไหมฮะที่กัดไม่ปล่อย
สายสืบพลเมือง
ไต้หวันที่จับได้ก็ส่วนนี้แหละครับ
เอาก็เพราะประชาชนเหมือนกัน
อ๋อเขาก็อาศัยประชาชนเป็นสายสืบพลเมืองให้เหมือนกันใช่ไหมคะส่งเบาะแส
โอ้สุดยอดเลย
ครับผม
โอ้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
อ่ะงั้นคงได้ตัวเร็วๆนี้นะคะหวังว่า
เอาละครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นนะคะที่ปรึกษาสบ10ก็ต้องเจาะทะลุทะลวงคดีนี้แหละค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย
หมายถึงสายสืบภาคประชาชนใช่ไหม
คนไทย
<laughs> คนไทย
น่ารัก
ก็ถ้าใครเสียหายได้รับผลกระทบก็กัดไม่ปล่อยเหมือนกันนะช่วยกันตามล่าจนนี้แหละ
เดี๋ยวผมคงต้องพลิกลิ้น
ทำไมคะ
เคยวิจารณ์ว่าสังคมไทยมีสองอัตลักษณ์
อืม
อัตลักษณ์ปลาทอง
ค่ะ
กับอัตลักษณ์ศรีธนญชัย
แล้วตอนนี้
แต่วันนี้มันมีมุมดีๆของคนไทยรุ่นใหม่
อืม
ขอพลิกลิ้น
ว่า
คนไทยใช้ได้
อืม
โอเค
ค่ะอ่ะช่วงนี้
แกล่อนจริงๆหมาแก่
<laughs> ไปได้ อ่ะช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงนะคะ
อ้าว